ก็เมื่อไม่กี่วันที่แล้วคุณไปขับรถชนใครไว้ล่ะ รู้ไหมว่าเขาเดือดร้อนแค่ไหน
เดี๋ยว คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฉันไม่ได้ไปขับรถชนใครนะ
ขนาดนี้แล้วคุณยังไม่ยอมรับอีกเหรอ ก็เนี่ยมันรถคุณไม่ใช่เหรอ
ฟ้า เอายิ้มมาไงเนี่ย เข้ามาข้างในก่อนสิ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก ฉันแวะมาแป๊บเดียว
เอ้า แล้วนี่มาทำอะไรอ่ะ
เออคือฉันมีเรื่องอยากจะรบกวนแกหน่อยอะ
หืม
คือฉันอยากจะขอยืมรถแกสักวันหนึ่งได้ไหมอะฟ้า
แกจะยืมไปไหนอ่ะ
คือวันนี้แม่ฉันมีธุระแถวมีนบุรีเลยอะอาจจะต้องกลับดึกหน่อย แล้วฉันไปกับแม่สองคนน่ะ ก็เลยไม่อยากนั่งแท็กซี่อะนะฟ้า ฉันยืมวันเดียวเอง เดี๋ยวพวกเรื่องน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยฉันจัดการให้หมดเลยนะ
โอเค โอเค ยังไงก็ขับระวังหน่อยนะ
เฮ้ยฟ้าขอบคุณมากเลยนะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มาวันเกิดผมในวันนี้ ดูดิ ได้ของขวัญเพียบเลย แต่ยกเว้นคนนี้ที่ไม่ยอมให้ของขวัญเลยอะ
เดี๋ยวให้เราถึงบ้านก่อน
โอเค ตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วเนาะ เดี๋ยวพวกเราจะกลับไปแกะของขวัญดูนะ ไว้เจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย
เฮ้ยอาร์ตเลยซอยบ้านแกยังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอยนี้ซอยนี้
โหไอ้บ้านี่ ไม่บอกทางเลย มัวแต่โพสต์อยู่ได้ เดี๋ยวฉันก็ทิ้งแกลงตรงนี้เลยนี่
เฮ้ยช้าหน่อยยิ้ม
ช้าอะไรเรา ฉันต้องรีบรถไปคืนเขาด้วยเนี่ย เฮ้ย
โอ๊ยช่วยด้วย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ ช่วยด้วย
เฮ้ย
โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย โอ๊ย ช่วยฉันด้วย ขาฉัน
ป้าคะ ป้า
โอ๊ยเจ็บ
เป็นไงบ้างเนี่ยป้า
รถมันทับขาฉันอยู่อะ
ป้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูเรียกรถมารับ ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้มีคนโดนรถชนรีบมารับหน่อยนะคะ ใจเย็นๆนะคะป้า
เสร็จแล้วเหรอยิ้ม
อืม เออคือ ฟ้า
มีอะไรอ่ะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
เมื่อกี้ เขาแวะเซเว่นก่อนมาหาแกอะ ใครไม่รู้ขับรถมาชน เขาออกมาอีกทีรถก็บุบแล้วอะ
ฮะ
เออมันชนแล้วมันก็หนีไปอะ
โอ๊ย รถก็ไม่มีประกันด้วย
เอ้า รถแกไม่มีประกันเหรอ
เออดิ รถเพิ่งหมดประกันไปเดือนที่แล้ว กำลังจะไปต่อใหม่เนี่ย
อืมงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงค่าซ่อมอ่ะฉันรับผิดชอบให้นะ อ่ะ นี่ฉันให้แกก่อน2,000ถ้าขาดเหลือยังไงอ่ะแกบอกฉันแล้วกันนะ งั้นฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย
มาหาใครเหรอคะ
คุณคือเจ้าของรถคันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
ทำไมอะเหรอ นี่คุณไม่มีความรับผิดชอบเลยหรือไง
ไม่มีความรับผิดชอบอะไรคุณ
ก็เมื่อไม่กี่วันที่แล้วคุณไปขับรถชนใครไว้ล่ะ รู้ไหมว่าเขาเดือดร้อนแค่ไหน
เดี๋ยว คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฉันไม่ได้ไปขับรถชนใครนะ
ขนาดนี้แล้วคุณยังไม่ยอมรับอีกเหรอ ก็เนี่ยมันรถคุณไม่ใช่เหรอ แล้วเนี่ยคุณจะรับผิดชอบยังไง
ใจเย็นๆคุณ ฟังฉันก่อน คือวันนั้นน่ะ
ฉันอยากจะขอยืมรถแกสักวันหนึ่งได้ไหมอะฟ้า
เสร็จแล้วเหรอยิ้ม
ใครไม่รู้ขับรถมาชน เขาออกมาอีกทีรถก็บุบแล้วอะ
ตอนเนี้ยป้าเขาขาหักทำงานไม่ได้ ฉันก็เลยอาสามาตามเรื่องแทน ป้าเขายังมีหลานเล็กๆที่จะต้องดูแลอีกนะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าวันนั้นใครเป็นคนขับรถอะแต่หลักฐานมันชัดๆว่าคือรถคุณ ถ้าคุณหาคนขับไม่ได้ คุณก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ ฉันพาป้าไปแจ้งความมาแล้ว ถ้าคุณชี้แจงอะไรไม่ได้อะก็ไปคุยกันที่ศาลนะ ฉันไปแล้ว
แกเรียกฉันมามีอะไรเหรอฟ้า
วันนั้นที่แกยืมรถฉันไปอ่ะ แกไปขับชนใครมาหรือเปล่า
เปล่านะ ก็อย่างที่ฉันบอกแหละ ว่าตอนที่ฉันจอดรถเอาไว้อะใครไม่รู้มาขับชนท้ายอะ
ยิ้ม บอกฉันมาตรงๆ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ชนใคร
แต่มีคนมาบอกว่ารถฉันชนคนแก่จนขาหัก แกจะรับผิดชอบยังไงกับเรื่องนี้
ก็บอกว่าไม่ได้ชน ไม่ใช่แกขับรถชนเองแล้วมาโทษฉันเหรอฟ้า
นี่แกจะทิ้งให้ฉันรับผิดชอบเรื่องนี้คนเดียวเลยเหรอยิ้ม
ไม่รู้แหละ ฉันไม่ได้เป็นคนขับไปชน ถ้าแกไม่มีอะไรงั้นฉันกลับละ
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าวันนั้นใครเป็นคนขับรถอะแต่หลักฐานมันชัดๆว่าคือรถคุณ ถ้าคุณหาคนขับไม่ได้ คุณก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มาวันเกิดผมในวันนี้
ฟ้า นี่แกทำอะไรลงไปอ่ะ แกแจ้งความจับฉันเหรอ
อ้าว แกบอกว่าแกไม่ได้ทำไม่ใช่หรอ แล้วแกจะมากลัวอะไรถ้าแกไม่ได้ทำจริงๆ
ทำไมแกต้องทำขนาดนี้ด้วยเหรอฟ้า ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เป็นคนเอาไปชนนี่
วันนั้นที่แกยืมรถฉัน แกบอกว่าแกจะยืมไปทำอะไร
ก็ฉันบอกว่าฉันไปธุระกับแม่ไง
หรอ แน่ใจหรอ ว่าแกไม่ได้ไปวันเกิดเพื่อนแก แกจะยืมไปที่ไหนฉันไม่เคยติดใจอะไรเลยนะ แต่ฉันรับไม่ได้จริงๆ ที่แกมาโยนบาปให้ฉันรับผิดแทนอย่างเงี้ย ถ้าฉันหาหลักฐานไม่ได้ แกคงปล่อยให้ฉันนอนติดคุกโดยไม่รับผิดชอบอะไรเลยสินะ หลักฐานอะมีพอที่จะฟ้องร้องแกได้ ไม่งั้นคงไม่มีหมายไปถึงหน้าบ้านแกหรอก ฉันบอกไว้เลยนะ เรื่องนี้ฉันจะเอาให้ถึงที่สุด
ฟ้า ไอ้ฟ้า